อ๋อเปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีสุข มีเงินมีทองไหลมาเทมา ร่ำรวย เงินทอง ชมบรรยากาศตอนเช้าๆฝนตก ชมบรรยากาศตอนเช้าๆฝนตกโอ้ ป่า พาเดินเที่ยว พาเดินเล่นไม่ใช่ เดินเล่นที่ป่า ข้างวัด พาชมบรรยากาศแบบบ้านเฮา บรรยากาศสวย ป่ายุค่าเขาตัดพี่น้อง ป่ายุค่าเขาตัด นั่งเล่น ชมบรรยากาศแบบบ้านเฮา แบบบ้านเรา พาเที่ยวป่ายูคาข้างวัด พาชมดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา ชม ธรรมชาติบ้านเรา เดินป่าข้างวัด ธรรมกาศตอนเช้าๆหลังฝนตก พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆหลังฝนตก โอ้น้ำไหลพักพี่น้อง น้ำไหลน้ำไหล โอ้นะ บรรยากาศไม่ควงไม่คุ้ยป่ะ โอ้ดินลม บรรยากาศตอนเช้าๆหลังฝนตก ฮะ ชมบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าหลังฝนตก มีคนหาเห็ดด้วย บรรยากาศ ได้ว่าล่ะ ว่ามีอยู่ ไม่ใช่นะเราได้หาเห็ดปุ่น หาเห็ด คือมีดลงมึงไงนึง อ๋อบุกป่าเห็ด บุกป่าเห็ด พาชมธรรมชาติบ้านเฮา ป่าเห็ดพาชมธรรมชาติบ้านเรา กุดพังหมดแล้วเขาตัดเขาตัดกุดนี้แหละ ชมป่าที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ พาชมป่า ดูไม่รู้ล่ม พี่น้องมองเอาขนาดดูไม่รู้ล่ม เอาไปต้มกินแล้วก็นกเขาที่ขันจุกกู้จุกกู้ มาถึงนี้ก็ใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์เลยจะขอบพระคุณ สาธุสาธุสาธุเจริญพร